Mind&Nat
ไม่ วา
เออ
ย
เฮ้ย บันนี่
อ้าวบันนี่ออกไปนะโอ้ my god เข้ามาในนี้อีกแล้วอ้าวชายเกิลเธอเข้ามาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ฉันเข้ามานานแล้วนะบันนี่
เข้ามานานแล้วเธอเจอตัวอะไรบ้างไหมเนี่ยหืม
ฉันยังไม่เจอตัวอะไรเลยน่ะฉันว่านะวันเนี้ยคงไม่มีสัตว์ประหลาดอะไรออกมาหรือว่าอีกอย่างถ้ามันจะมีออกมาฉันว่าต้องเป็นเพราะเธอดึงดูดมันมาแน่ๆเลยเพราะว่าฉันอยู่มาตั้งนานแล้วฉันยังไม่เจออะไรเลย
บันนี่เนี่ยน่าจะเป็นตัวดึงดูดชายเกิล พูดใหม่สิ
อ่า
มันอยู่ในเขาวงกตแล้วมันกำลังจะออกมาเมื่อตะกี้บันนี่เห็นอยู่
ว้า ย
ไม
เอ่อ
วาย วายไม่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 ใช้เข้าไปว้า โดนกระซวกกระซวกเอื้อกเอื้อกเอื้อก
แง่นี่ไงฉันบอกเธอแล้วฉันอยู่ตั้งนานฉันยังไม่เจออะไรเลยจนเธอมาฉันเจออีกแล้วนะ เฮ้ย
วายโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวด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 
อุ้ย
เฮ้ยชายเกิล
มัน
วิ่งหนีในเขาวงกตกันดีกว่า
ใช่ใช่ใช่เราเจอเจ้า Teletubby จอมกระซวกน่ะงั้นฉันว่าเราต้องรีบนิ่งหนีหรือไม่ก็เราต้องรีบปล่อยอาหารปล่อยอาหารบันนี่เธอพกอาหารอะไรมาบ้างไหมน่ะ
ใช่ ไม่ได้พกอะไรเลยนอกจากอ้วกออกมา
เย้ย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 
แต่ว่าบันนี้เพิ่งกินไก่ไปอ้วกออกมามันก็ไม่กินนะเจ้าตัวนั้นนะชายเกิลฉันว่าวิ่งหนีเข้าเขาวงกตเลยดีกว่า
โอเคโอเค
ทางเดียวที่จะอยู่รอดอาจารย์พับบันนี่นำก่อนเลยนะรอบนี้โอเคไปเร็วชายเกิล
เอาได้เลยได้เลยไปเลยไปเลย
ไปเลยนะโอเคตอนนี้เราอยู่กันในเขาวงกตนะครับทุกคน
ใช่ใช่ใช่
ฉันได้ยินเสียง
อะไร ฉันก็ได้ยินเสียง
ชายเกิลมาเร็ววิ่งตามมาวิ่งตามอ้าวนั่นไง
เฮ้ย
เฮ้ยชายเกิลเธอโดนแต่อะไรเนี่ยว้าย
ฉันโดนมันจับไปแล้วนะ
โดนกระซวกอีกแล้วไปเร็วชายเกิลรีบเกิดแล้ววิ่งเลยเร็ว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 โอ้ยอุ้ยเอ้ยทำไมมันวิ่งบนนั้นได้ล่ะชายเกิลว่าทำไมมันมาเร็ว
เฮ้ยบันนี่เร็ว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  เฮ้ย นั่นสิ
โอ้แม่เจ้า
โอ้
มันโกงเรามันโกงเราเราต้องกระโดดวิ่งบนนี้
โอ้ยตอนนี้มันกำลังมุ่งหน้าออกมาบันนี่เธออย่าเพิ่งเข้าไปทางนั้น
ไม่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 โอ้
นั่นไง
มันกระโดดได้ชายเกิลว้ายบันนี่กลัว
ว้าย ฉันก็กลัว
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ตายตายตายแล้วตายแล้วเราจะรอดไหมเนี่ย
โอ้มันเฮ้ย หนีมาทางนี้
อุ้ย
มาทางสุดขอบเลยบันนี่เร็ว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 
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนสุดขอบ ได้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 โอ้โหทุกคนเป็นกำลังใจให้บันนี่กับชายเกิลด้วยนะสามารถกดไลค์ส่งกันเข้ามาให้ชายเกิลได้นะบันนี่ด้วยนะ
ใช่ ใช่แล้วใช่แล้ว
เชิบ ชายเกิลเร็วเร็วเร็วกระโดดมา
เฮ้ย
ตะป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 ะ
โอ้ ตอนนี้เราอยู่คนละฟากกับมันฉันว่าเราน่าจะยังรอดได้อยู่
อุ้ยชายเกิลดูสิมันขึ้นมามันจะวิ่งมาหาเราเลยว้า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 ยรีบไปดีกว่า
เว้ยไปต่อไปต่อไปต่อ
โอ้ยช่วยบันนี่ด้วยบันนี่หล่นบันนี่หล่น
เออบันนี่หล่น
ไอ้ชายเกิล
ฉันก็หล่น้
ไอ
เร็ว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 บันนี่ฉันว่านะเรามุ่งหน้าไปในเขาวงกตไม่ใช่สิมุ่งหน้าไปหอคอยกันเถอะบันนี่
โอ้โอ้ ชายเกิลเธอไม่คิดจะรอฉันหน่อยละนี่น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 ะ
นี่ไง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 
โอ้ยชายเกิลเธอนี่ไม่ใช่เพื่อนแท้นะเธอทิ้งฉันตลอดว้ายชายเกิลมันอยู่ข้างกำแพ
ว้าย ฮ่า
งวิ่ง
ไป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  ทางตัน
ฉันโอ้ ยตันตันตันโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเราจะรอดไหมเนี่ย
โอ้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 
โอ้ยชายเกิลอย่าดันสิอย่าดันสิผลัดกันเดินสิ
เอาทางไหน ไปไป โอ้โอ้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้บันนี่ว่าทางนี้
เอา
โอ้ยเสียงมันเข้ามาใกล้มากเลยบันนี่ได้ยินเสียง หนวกหูมากเลยเมื่อตะกี้น่ะ
ใช่แต่ตอนนี้เสียงมันห่างออกไปแล้วนะฉันว่ามันน่าจะหาเราไม่เจอนะเพราะเราเดินอยู่ในเขาวงกตมันอาจจะหลงทางก็ได้นะ
จริงด้วยเฮ้ยมันเป็นความคิดที่ดีชายเกิลแต่ว่าเราอย่าไว้วางใจมันนะให้ตายเถอะเราต้องรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง
ใช่ใช่ใช่รีบวิ่งรีบวิ่ง
เฮ้ยแต่เสียงมันเงียบเลยนะชายเกิลแสดงว่ามันหาเราไม่เจอแล้ว
ใช่ ฮ่าฮ่าฮ่า
ตอนนี้บันนี่ปวดหัวมากเลย ไปพักก่อนได้ไหมชายเกิลโอ้ย
โอ้โอ้
มึนหัวเขาวงกตมันทำให้เรามึนหัว
มันนี่ โอ้เธออย่าพักนานนะเดี๋ยวมันโผล่ออกมาอีก
ได้งั้นรีบวิ่งกันต่อเร็ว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 
เร็ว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 เฮ้ย
โอเค โอ้ยบันนี่มึนหัวชายเกิลบันนี่จะอ้วกแล้วเนี่ยเราต้องรีบไปเขาวงกตก่อนนะบันนี่ไม่ไหวแล้วโอ้ยให้ตายเถอะ
โอ้โอ้โอ้
พระย่อมรู้ทุกคนรู้อ้าวตันตายแล้ว
เอาแต่เราไม่รู้นี่ไงโอ้โหออกไปออกไปออกต้องออกไปทางเดิม
ทางนี้ทางนี้ชายเกิลมาเร็วมาเร็ว
เร็ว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  เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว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 เย
เย้้มันนี่
เราต้องเอาอะไรมาขวางไหมต้องอะไรขวางไหมชายเกิล
ต้องขวางฉันว่าต้องขวาง
ต้องอะไรขวางอะคุกบังขวางจะขวางได้ไหม
กล่อง ฮะ
คุกบังขวางจะขวางได้ไหม
กล่อง
คุกบังขวางจะขวางได้ไหม
ได้ได้ได้หลังนี้ก็ขวางได้
ว้ายวันนี้ได้ยินเสียงฉันก็วิ่งเร็ววันนี้ได้ยินเสียงอีกแล้ว
เร็วงั้นขึ้นเลยแล้วกันนะ
ว้ายมันมาแล้ว พังกล่องมันพังกล่อง
โอ้
ก็เร็ว
เร็ว
มา
โอ้ไม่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 
ว้ายมันกระโดดมันกระโดด
เร็วเร็วเร็วโอ้บันนี่เธอติดเธอวิ่งช้าน่ะโอ้ฉันติดเธอ
เร็ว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  โอ้ย เอากล่องเอากล่อง
โอ้ย เฮ
อย่ามาหามัน้
ยโอ้ปล่อยบันนี่นะ
กระซวก โดนกระซวกเยอะ
ปล่อยบันนี่โอ
ก็เธอโดนกระซวกลงไป้ข้างล่างด้วย
ใช่ ฉันดูแล้วมันน่าจะกินไม่อิ่มนะ
ชายเกิลดูสิมันยึดหอคอยเราไปแล้วน่ะ
จริงด้วยโหยมันยึดหอคอยเราไปแล้ว อย่างนี้เราก็ไปที่หอคอยไม่ได้แล้วว่าสิ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งนะ เราก็จัดการมันตั้งแต่ตรงนี้เลย
ดูมันเดินไปเดินมาอุ๊ยมันลงไปข้างล่างแล้วชายเกิลหรือมันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ชายเกิลฉันว่าเรามาสร้างบ้านแถวนี้กันดีกว่าก่อนที่ว่ามันจะมาหาเราตรงนี้เพราะเราเดินไปหามันไม่ได้
ใช่ใช่ใช่งั้นรีบสร้างบ้านเลยสร้างบ้านสูงๆเราจะได้มองเห็นมันจากระยะไกลเลย
และ บ้านต้องมีประตูไหมอะชายเกิล
บ้านก็ต้องมีประตูสิ
และถ้าฉันสร้างประตูขึ้นมาการที่มีประตูบ้านเราต้องตั้งชื่อให้ประตูบ้านด้วยหรือเปล่าล่ะชายเกิล
เอ้าแล้วทำไมต้องตั้งชื่อให้ประตูบ้านล่ะฉันละงง
ก็ถ้าสมมุติว่าบันนี่ตั้งชื่อให้ประตูบ้านบันนี่ก็จะตั้งชื่อว่าประตูบ้านไหนจะเข้าไปในใจเธอว้ายพามพาม
โอ้ย เดี๋ยวก็นะบันนี่เวลาหน้าสิวหน้าขวานชัดๆตอนนี้เธอรีบสร้างบ้านก่อนดีกว่า
เราบ้านไม้ก็พอนะชายเกิลนะเพราะว่าช่วงนี้งบประมาณไม่ค่อยมีนะร่อยหรอมากเลย น้องๆทุกคนก็ไม่ค่อยได้คอมเมนต์นะถ้าอยากให้สนับสนุนบันนี่กับชายเกิลนะก็รบกวนคอมเมนต์กด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งกิ๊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 งให้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ยฉันว่าเราน่าจะต้องรีบสร้างนะเพราะว่าฉันไม่รู้ว่าตอนนี้มันเดินมาถึงไหนแล้ว
บันนี่กำลังหาอยู่ชายเกิลมันโหลดอยู่นะมันช้ามากเลยตอนนี้บันนี่ก็ไม่รู้มันเกิดขึ้นอะไร มันเป็นเพราะเหตุใดอุ๊ยมาแล้วบ้านได้แล้วชายเกิล
ได้แล้วใช่ไหม
ทะเด
ฉัน
โอเคขึ้นมาขึ้นมา
จะ โอเคโอเค
นี่บันนี่ขึ้นลิฟต์เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันเป็นหอคอยนะชายเกิลโอเคชายเกิลเดี๋ยว
เออ โอเคเธอส่งลิฟต์มารับฉันหน่อย
โอเคชายเกิลลงไปสิลงไปรับชายเกิลสิ
เออ
นี่แน่ อุ๊ยมันต้องกดค้างอะมันต้องกดปุ่มค้างอะทำไงเดีย
เออ เออไม่เป็นไรบันนี่เดี๋ยวฉันไต่ขึ้นไปก็ได้
ว้ายบันนี่โดนไม้
เอ้ย
ไม่ต้องรอเจ้า Teletubby บันนี่ก็ตายได้เลยนะเนี่ย
เออบันนี่
โอเคโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่
เหรอ
มาขึ้นมาขึ้นมาด้วยกันเร็วขึ้นมาด้วยกันเลยรอบนี้
โอเคฉันขึ้นมาแล้ว
มันหนักไปหน่อยมันเลยขึ้นช้าโอเคมาถึงชั้นนี้แล้วเย้คราวนี้เราก็ไม่ต้องห่วงนะว่าเจ้า
เย่เย่
Teletubby จะมาจัดการเราได้หรือเปล่า
เอ้ยคงไม่ได้หรอกฉันเดานะแต่ว่าตอนนี้ฉันไม่เห็นมันออกมาจากเขาวงกตฉันว่ามันคงหลงอยู่ในเขาวงกตแล้วแหละหาเราไม่เจอน่ะ
สมน้ำหน้าอยู่ในเขาวงกตก็เดินออกมาไม่ได้สินะ
หู ฉันแอบเห็นหัวมันฉันแอบเห็นหงอนมัน
เฮ้ย เฮ้ยบันนี้ก็เห็นหงอนมันเป็นไก่ใช่ไหมกุ๊กกุ๊ก
มันไม่ใช่ไก่กุ๊กกุ๊กแต่มันเป็น Teletubby หูมาแล้ว
โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โอ้โอ้
เตรียมอาวุธให้พร้อม
ว้ายแล้วทำไมมันว้ามาหาบันนี่ได้ล่ะเนี่ย
เอาเอาเธอโดนจัดการโอ้โดนลาก
เฮ้ย
เกอะ
ที่แท้มันก็มีสองตัว
เอามันพังบ้านแล้วด้วยนะ
ว่าแต่มันกระซวกบันนี่ตั้งแต่ตอนไหนนะชายเกิลฉันไม่เห็นรู้เลยอยู่ๆมันก็โผล่มา
นั่นสิฉันกำลังโฟกัสตัวที่กำลังออกจากเขาวงกตอยู่แท้ๆน่ะ
เฮ้ยเราโดนหลอกโหยชายเกิลบ้านก็เอาไม่อยู่แฮะฉันว่ามันวาร์ปได้แน่เลยแถมมันยังเพิ่มปริมาณขึ้นมาเป็น2ตัวนะมันตะกี้อะ
ใช่แล้วยิ่งมันเป็น Teletubby จอมหิวโหยขนาดนั้นน่ะฉันว่านะมันต้องกินเราเรื่อยๆได้เลยไม่ว่าเราจะเกิดใหม่กี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งน่ะ
จริงด้วยชายเกิลทางที่ดีเราวิ่งอยู่บนที่สูงดีกว่าเพราะว่าถ้ามันวาร์ปได้เราอยู่ในที่สูงและเป็นที่โล่งเนี่ยฉันว่าอย่างน้อยเราก็ต้องรอดแหละเพราะเราเห็นมันถูกไหม
ถูกต้องเฮ้ยบันนี่ฉันว่าฉันเห็นมันแล้วมันอยู่ด้านนอกตรงพื้นหญ้า
ปล่อยมันไปก่อนเอ้ยมันเห็นเราด้วยชายเกิลอะชะปั๊บ
เชบปึ๊บ
อะชะปั๊บปั๊บ
เชบปึ๊บปึ๊บ
โอ้ยข้างหลังข้างหลังชายเกิลนู่นนู่นนู่นวิ่งมาแล้ว
เก ย มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มา ทางนี้ทางนี้ทางนี้กระโดดมาทางนี้
อะจุปั๊บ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 
กระโดดมาทางนี้
อะจุปั๊บปั๊
โอ้โหมันวิ่งไวมากเลยชายเกิล
บโอ้
ไอ้อ้าวแล้วชายเกิลหล่นแล้วทำไมมันนี่โดนหลอกล่ะ
โห บันนี่ นั่นสิมันมันโอ้ยโอ้โอ้โอ้ ทำไมมันจับเธอก่อนเลยนะทั้งที่เธออยู่ข้างบนน่ะ
สงสัยมันรู้ว่าบันนี่จะหนีพ้นแต่ชายเกิลหนีไม่พ้นมันเลยจัดการบันนี่ก่อนสินะ เฮ้ยเอาอาวุธอะไรออกมาจัดการกับมันเนี่ยปืนฟ้าผ่าปืนฟ้าผ่าปืนฟ้าผ่า
อุ๊ย ใช่ใช่ใช่
รอบนี้เราจะไม่หนีแล้วเราจะต่อสู้มันนี่แน่
ว้าว
ว้ายหลุดจากแมปเลยทีเดียวปืนมันแรงมากเลยชายเกิล
ฉันว่ามันก็คงตายเหมือนกัน
<laughs>
บันนี่
ว้าวชายเกิล
เฮ้ย มัน
โอ้โหฟ้าผ่าเมื่อกี้ไม่คณามือมันเลยน่ะ
ใช่มันไม่เป็นอะไรเลยนะแถมมันยังเข้ามาใกล้เรามากขึ้นด้วยนะว้าวว้าวว้าว
นี่เจอบันนี่หน่อย เราทำอะไรไม่ได้เลยฮะชายเกิลเอ้ยมันหายไปไหนแล้วอ๋อเนี่ยอยู่
เย้ย นี่ไงมันอยู่ตรงนี้
ช่วยกันยิงแล้วชายเกิลโอ้โห
โอ้ยมันกำลังมาแล้วมันจะเข้าใกล้ประตูขึ้นเรื่อยๆแล้วบันนี่
ไม่ตายเลยแฮะ ทำยังไงดีอะถ้าอย่างนั้นฉันว่าทางเดียวที่เราจะ ฆ่าชีวิตมันได้นั่นก็คืออาวุธสุดลับของเรา
ว้ายมันกระโดด
โอ้ยมันปีนขึ้นมา <laughs> บันนี่ตก้ใจ
โอ ฉันก็ตกใจหูกระโดดขึ้นมาได้ด้วย
นี่แน่ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
เย้ยตายสลบตายสลบนี่ไงมันยังกระโดดอยู่ตรงนี้ ยาว
นี่แน่วาย ว่าแต่มันไม่ตายแต่บันนี่ตายนะชายเกิล
โอ้ชายเก้าก็ไม่รอด
แล้วสรุปมันรอดหรือเปล่าเนี่ย
สรุปมันรอดนะบันนี่ โอ้แถมมัน
โอ้ยชายเกิล
เออเออ
โอ้ดูดิมันขย้ำชายเกิลใหญ่เลย
ใช่ มันยังจะกระซวกฉันต่ออีกนะ